สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูการ ของรถ Proton นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ Persona นะครับหรืออาจจะ ยี่ห้ออื่นนะครับที่ติดอุปกรณ์แก๊สของเป็นนะครับนี่ครับหม้อต้ม กรองแก๊สชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดู อาการก็คือบางที แก๊สเราเหลือ2ขีดหรือ1ขีดเขียวนะครับแล้วก็ตัดเป็นน้ำมันเลยนะครับ เวลาเร่งรอบสูงนะครับ จะเป็นอย่างนี้บ่อยก็อาการก็คือตันที่ กรองก๊าซนะครับ กรองก๊าซก็จะมีอยู่ที่นี่1จุดนะครับกรองหยาบนะครับก็จะมีกรองละเอียดอยู่ที่นี่1จุดนะครับข้างในนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับ ส่วนว่าตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ เป็นวาล์วปิดเปิดนะครับ ให้ก๊าซเข้าไปผ่านหม้อต้มนะครับนี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับถ้าถอดมาแล้วนะครับ บางทีถ้าเราถอดมาเปลี่ยนหรือทำความสะอาด กรองก๊าซตัวนี้นะครับเราก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ดึง ผลักมาฝั่งนี้ครับทางหน้ารถได้เลยนะครับตัวถ้าตัวนี้แต่ถ้าตัวนี้ มันจะ ฟิกติดเลยนะครับเราก็ต้อง ไม่ถอด หม้อต้มก็ต้องถอดตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้มีช่องแก็ปช่องว่างในการ ขยับเอากรอง ก๊าซออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันตำแหน่งแรกนะครับ ถือว่านี่นะครับ อันนี้ตัวนี้ตัวที่ผมถอด เปลี่ยนนะครับ วาล์วนะครับ อยู่ลักษณะข้างในนี้นะครับนี่ครับ นี่คือกรองครับนี่คือกรองหยาบนะครับตัวนี้นะครับ บางทีเราถอดมาทำความสะอาดมาล้างมา เป่าได้นะครับถ้าไม่มีตัวใหม่เปลี่ยนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับอยู่ข้างในนี่นะครับ เราก็ หาอะไร งัดออกมานะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามัน สกปรกมากครับลองล้างหรือถ้ามีตัวใหม่เปลี่ยนก็ตัวใหม่ก็ดีนะครับ ล้างทำความสะอาดดูนะครับ เป่าฝุ่นแล้วก็ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ แต่ถ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไม่มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในตัว คู่มือนะครับนี่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตำแหน่งตัวกรองละเอียดนะครับก็จะอยู่ก่อนเข้าหม้อต้มนะครับนี่ครับอยู่ใต้หม้อต้มตรงนี้นะครับดูตำแหน่งนะครับ ดูลูกศรนะครับนี่คือไส้กรองละเอียดนะครับ บางทีเราถอดมาถ้าไม่มีตัวใหม่เปลี่ยนนะครับก็ล้างนะครับทำความสะอาดก็ใช้ อาจจะ ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้นะครับแล้วก็เป่าฝุ่นดีๆนะครับก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับแต่ถ้ามีตัวใหม่แนะนำให้เปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้นะครับจะได้ ประสิทธิภาพจะได้เต็มร้อยนะครับในการกรองฝุ่นนะครับ และอีกตัวหนึ่งในการบำรุงรักษานะครับก็คือตัวหัวเติมนะครับนี่นะครับหัวเติมนะครับ มันก็จะมีคราบฝุ่นนะครับเห็นไหมครับ มีคราบฝุ่นอย่างนี้เราก็ทิชชู่นะครับ ทำความสะอาดนะครับไม่ให้ ตัวคราบฝุ่นอันนี้เข้าไปในระบบแก๊สเรานะครับมันก็จะไปตันอยู่ที่กรองนะครับนี่นะครับ ก็ทำความสะอาดประมาณ ถ้าใช้แก๊สบ่อยๆก็อาทิตย์ละครั้งครับแต่ถ้าไม่ใช้บ่อยก็เดือนละครั้งก็ได้นะครับนี่นะครับ ฝุ่นก็จะหายไปมันก็จะ เวลาเติมเข้าไปแก๊สฝุ่นก็จะได้ไม่ได้เข้าไปกับแก๊สนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ